สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะฮะ GPX นะครับ Legend 200cc นะครับ จัดทรงคาเฟ่นะครับ สวยๆเลยคันนี้ล้อแม็กนะฮะ สวยมากๆนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อย ท่อเดิมๆนะครับ แต่ว่าผ่ามานะ เสียงลั่นๆเลย ใส่ยางฟันเลื่อยนะครับ หน้าหลัง ทรงดีๆนะครับ ชุดสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะฮะ กุญแจ2ดอกครบเลย คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ 28,000 26,000 โลนะครับผม ท่อลั่นๆนะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ โดยรวมนะสวยสะอาดมาก ทรงดีเลย คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ